ค่ะ วันนี้ครัว ออลแลนด์ ก็จะมา ทอดปลาส้มค่ะ ปลาส้มนี่ล้างแล้วนะคะ ปลาส้มฮอลแลนด์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีอะไรบ้าง นี่เลย ขาดไม่ได้ พริกสด ต้นหอม ใบสะระแหน่ แล้วก็ หอมแดงเจียว แล้วก็จะมีที่เอ อยู่ในกระทะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรเอ่ย นี่เลยค่ะ พริกทอด อืม ทำง่ายๆอ่ะนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ พริกเราก็ สุกเต็มที่แล้ว เราก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ดีเอจะ ตักนี้ออกก่อนจะได้ไม่เสียเวลา ค่ะ เสร็จแล้วเรา ต่อกันเลย มาทอดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อืม นี่ทอดเลยค่ะ แต่ว่า ตอนบอกให้เปิดอันนี้ ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามา ปิดกันดูไม่ต้องกลับบ่อยนะคะ ถ้ากลับบ่อยแล้วเขาจะเละอ่าเดี๋ยวเรามาหรี่ไฟกันปานกลางแล้วก็ทอดเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนกลับกันนะคะ อ่า ระหว่างนี้เราก็มาดูกันนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะ ถึงไหนแล้ว นี่ค่ะ กำลังแบบว่า หรี่เมื่อกี้พูดอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าเสียงเนี่ยเขาชาแล้วก็ดูด เอ่อดับกลิ่นเออตัวดูด ก็ ทอดเอ่อไฟตอนแรกเอาไฟแรงก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็หรี่หรี่ไฟให้เขาเอ่อค่อยๆสุกอะค่ะ ค่อยๆเอ่อ เอ่อ ให้เขาค่อยๆสุกแล้วเราก็ ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับเขาบ่อยอะค่ะ ถ้าถ้าปลาส้มนี่ถ้ากลับเขาบ่อยแล้วเขาจะ เอ่อ เละอะค่ะ เนื้อเขาก็จะเละอะค่ะ ก็เลยแบบว่าก็พยายามอยู่นะคะ ขนาดไม่กลับบ่อยบางทีเนื้อยังเละเลยค่ะ บางคนเขามีวิธีเขาก็ เอ่อ ใส่แป้ง ใส่แป้งโกกิหรือว่าใส่อะไรก็ได้ค่ะ ที่เรา เอ่อ แป้ง แป้งทอดกรอบอะค่ะ ก็ใส่ลงไป อันนี้ก็สามารถช่วยได้ ไม่ให้แบบว่า เอ่อ ปลาส้มอะ เอ่อ เป็น เละได้อะค่ะ อืม เพราะว่าแป้งเขาก็จะไปเกาะ ไปกอด เอ่อ รอบๆตัวปลาอยู่ ก็ ปลาก็จะไม่เละ เดี๋ยวเราไปมาดูตอนกลับกันนะคะ แต่ตอนนี้พักสักครู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะนานไป เดี๋ยวจะเบื่อกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยว เนี่ยใกล้ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามากลับไปพร้อมๆกันนะคะ ว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวจะ อันนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ กลับเลย แล้วก็กลับ อันนี้ก่อน นี่เลย นี่ขนาดกลับ นี่ค่ะ ก็ไม่ต้องไปขยับเขามากนะคะ ถ้าขยับเขามากก็ รู้ๆกันอยู่ค่ะ ว่าเขาจะ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันให้เรา ข้างนี้ดีกว่า ข้างนี้ดีกว่า เนี่ยค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรา พักสักครู่เนาะ ให้เขาสุกก่อนแล้วเราจะไปจัดจานกัน ตอนนี้เอจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น ปิดเขาไว้ อืม ไว้เลย ก็นี่ค่ะ แล้วมาดูเครื่องเคียงอีกทีหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เครื่องเคียงที่เราจะจัดกัน มีพริก แล้วก็พริกแห้ง พริกสด แล้วก็ เอ่อ ต้นหอม ไอ้สาระแหน่ หอมแดงเจียวค่ะ ให้เขาสุกก่อนนะคะ เดี๋ยว เอ่อ เอจะเอาทิชชู่สัก สอง สาม สี่ สี่แผ่นนะคะ เอจะเอาลอง ลอง เอาทิชชู่ลองซับ เอ่อ น้ำมันนะคะ เพราะว่าเวลาเราลองซับน้ำมันปุ๊บ น้ำมันมันก็จะลงในทิชชู่หมดเลย แล้วเราก็ไม่ต้องทานมันมากค่ะ ก็คือว่าทิชชู่เนี่ยจะซับ จะ จะดูด จะดูดน้ำมันในตัวปลาออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เราค่อยมาดูตอน เอ่อ สุกกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะว่าเขา สุกหรือยัง เอคิดว่าเขาคงสุกแล้วอะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาปิดไฟกันเลย นะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลย เนี่ยค่ะ ไม่ไม่เขาไม่ได้ไหม้นะคะ เดี๋ยวเอจะตักให้ดูนะคะ ใส่นี่เลย ให้ดู ที่ไม่ตัก เพราะว่า เอามาดูกันตกลงเขาไหม้หรือไม่ไหม้ <laughs> เมื่อกี้ปฏิเสธไปว่าเขาไม่ได้ไหม้ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ ก็เราก็โอเคอะค่ะเขาก็ ไม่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 เอ่อ ไม่อะไรนะไม่เอ่อ ไม่เละอืม แล้วก็ไม่ได้เละ เท่าไหร่ ก็ยังโอเคอยู่อะค่ะ เดี๋ยวจะตักสองอันเลยเนาะจะได้ นี่เลยค่ะ ก็ นี่เลย เดี๋ยวน้ำมันนี้เราก็จะเอาไปทิ้ง นะคะเราจะไม่ใช้ต่อแล้วเพราะเราเมื่อกี้เราทอดไอ้ ไอ้ อะไรนะ เราทอดไอ้ พริกแล้วก็ทอดอะไรต่างๆ นี่สีดำๆนี่เป็นหนังนะคะถามว่าไหม้ไหมไม่ได้ไหม้ค่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะ ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลักฐานกัน ว่า เป็นยังไงเนี่ยที่สีดำๆนี่เขาเป็นหนังกันเขานะคะแต่ก็มีนิดนึงนะคะที่ไหม้ก็มีมีอยู่นิดนิดเดียว ค่ะเดี๋ยวเรามาอ่า ปรุงกันเลย ใส่อะไรลงไปเอ่ยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆอ่าเดี๋ยวไม่ดูใกล้ๆเนาะ ค่ะ ดูใกล้ๆกันเลย นี่เลยค่ะอย่างอื่นเลย โรยนี่เลยไปโรยเอ่อพริกสดลงไปเลยค่ะ พริกสดเนี่ย พริกสดไปเลย ก็ ต้นหอม พริก แห้งค่ะเพราะเอกเป็นคนชอบทานเผ็ดเอกก็จะ โรยพริกอย่างเงี้ยค่ะทานพริกอย่างเงี้ยค่ะ ชอบทานเผ็ดอืมบางคนก็ไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะพริก ก็จะมีหอมแดงเนี่ยค่ะ ตกก็เก็บมาใส่นะคะเพราะว่าที่ของเราเราสะอาด เรารู้ อืม ไม่ว่ากันนะคะ อ่า นี่นี่เลย หอมแดงหอมแดงทอด ค่ะ ทีนี้เลยมาใบสาระแหน่ ตก ตกแต่งให้ ดูสวยงามค่ะ นี่เลย ค่ะที่เหลือก็ เดี๋ยว สักครู่เนาะ ล้างมือแป๊บนึง ค่ะ นี่ไงคะ เป็นไงคะฝีมือ ปลาส้มทอด ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษาค่ะอย่าลืมกด subscribe และติดตามกันนะคะเดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะดูภาคทานกันต่อเลยค่ะขอบคุณค่ะ